สวัสดีครับ นี่วันนี้มาท่ามกลางสายฝนครับ มีเด็กน้อยมาแอบ เล่นนะครับ ดูครับดึงสายยางพ่อควานมาโอ้ยทำลายข้าวของแล้วเนี่ย นู่นครับอยู่นู่นครับพ่อควานไปเกี่ยวหญ้ามา โอ้โห โอ้ นี่ เล่นน้ำฝนครับ ไอ้ไปขโมยสายยางไปเล่นอีกฮะ เอ๊ะ เหยียบครับ ขา อู้ทน อู้ขาหลัง อู้ ไม่ไหวถอยก่อน น้อยขี้ดื้อครับผมขโมยสายยางพ่อควานไปเล่นแล้วนะขาดหมดเลย ฝนตกครับผมฝนตก ไปเกี่ยวหญ้ามาเสร็จนะครับ ฝนตกหนักครับยังไม่ได้พาน้องเข้าร่มเลย อู้ เล่นน้ำฝนครับวันนี้ ไปแล้วครับเล่นสไลเดอร์สไลเดอร์ ตึกตึกชอบครับผมชอบสนุก เอ้า น่าจะทั้งวันครับผมวันนี้ฝนตกเนาะ ดูกล้วยหอมเล่นนะครับดึงสายยางพ่อควานไปเล่นอยู่นู่นนะ อู้ ขโมยขโมย น้อยขโมยสายยาง เนี่ย ไปเล่นเลยปล่อยให้เล่นก่อนครับ ไปเล่นน้ำฝนก่อนเอ้า <laughs> มาจากเกี่ยวหญ้าครับผม ไม่รู้จักเหนื่อยครับโอ้โห4 คูณ 100 เมตร มาท่ามกลางสายฝนครับวันนี้ เบรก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  เบรกละ อย่าเตลิด ประมาณ10 รอบแล้วครับ โอ้ มีสะดุดมีสะดุด มีสะดุด สนุกครับเล่นน้ำฝน สนุกกว่านี้ไม่มีครับเดี๋ยว ไปให้น้องเล่นก่อนครับเดี๋ยวฟานจะพาเข้าร่มนะครับ พาเข้า หลบแดดหลบฝนนะครับ วันนี้มาพร้อมน้ำฝนเลยครับ โอ้โหเตลิดเตลิดเตลิด โอ้โหสไลด์ นี่ครับ ยูเทิร์นอย่างไวครับนี่ ฝนเริ่มหนักแล้วครับนี่ ปุ๊บเบรก เบรกดีครับเบรกดี
มันดำทุกเลย
เบรกกล้วยหอมดีครับผมเบรกดังอี๊ดเลย เหนื่อยละเหนื่อยละ โอ้เหนื่อยครับเหนื่อยครับ เก็บทรงไม่อยู่แล้วครับเก็บทรงไม่อยู่ นานๆจะปล่อยให้เล่นครับนานๆปล่อยให้เล่นน้ำฝน ไม่ไปครับป้าควานไปเกี่ยวหญ้านะครับฝนตกทางนี้เนาะ กลับมาโอ้โห มีแต่ดินทรายเลยครับ วันนี้มาแบบบรรยากาศแบบ ท่ามกลางสายฝนครับ สนุกสนุกสนุกนะครับ ไม่รู้กี่รอบแล้วครับโอ้สะดุดสะดุด สะดุด สะดุดต้นมะเขียบ แล้วแน่กันว่าได้ ไปไปไป วิ่ง วิ่งละ วิ่งละ น่าแอบกินนี่แอบเล่นน้ำครับ แอบเล่นน้ำ เพิ่มพลังก่อนครับ โอ้เป่าน้ำแล้วอู้ ครับ เนี่ย แอบครับ แอบ แอบเล่นน้ำ น้องรีบเล่นวะ เดี๋ยวพาเข้าร่มนะครับ นะ ไปให้น้องเล่นสักพักหนึ่งก่อนครับ พายุเข้าบ่นี่เนาะ ชอบไหมนี่ ชอบไหมนี่ ชอบไหม ชอบไหม เด็กน้อยกับสายฝนครับวันนี้ อ้าว เละตุ้มเป๊ะครับข้างใน เละตุ้มเป๊ะ นี่อ่ะ เอาหญ้ากิน อ่ะ มาขอหญ้าครับ ขอหญ้า ขอหญ้า อ้าว กินไป กินไป เนเปียครับ เนเปีย เนเปียหวานหวาน ไป เหนื่อยครับ มาขอหญ้ากิน มันเป็นยังไง บ่แซ่บบ่ ไปแล้วครับ เล่นน้ำฝนครับวันนี้ นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องกล้วยหอมด้วยเด้อครับผม เดี๋ยวพ่อควาญขออนุญาตพาน้องเข้าร่มก่อนเนาะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย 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 นี่มาบ๊ายบายครับผม มาบ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ